สำมะปี๋กับนายอ้วนครับ อัปเดตการเลี้ยงนกหงษ์หยกนะครับ น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ก็ สำมะปี๋กับนายอ้วนก็มาอัปเดตนะครับ การเลี้ยงนกหงษ์หยกนะครับ ในกรงนี้ผมเลี้ยง2คู่นะครับ พอดีผมเห็นเขา เรียกว่าอะไรล่ะ ป้อนอาหารป้อนอะไรกัน ผมก็เลยทำกรง เฮ้ยไม่ใช่ทำกรงสิครับ ทำรังมาให้นะครับ ก็สรุปแล้วก็ เป็นไปอย่างที่เห็นนะครับ เข้ารังทั้ง2คู่แล้วนะครับ ก็ผมก็มีนะครับ เอากะเพรามาให้กินเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมนะครับ กันหวัดนะครับ ก็อีกคู่หนึ่ง คู่นี้นะฮะ นี่อีกคู่หนึ่งครับ อีกคู่หนึ่งจะเป็นสีเขียวกับสี ออกอะไรอะฟ้าๆครับ นี่ครับเขาก็อย่างเงี้ยผมเห็นเขาให้ป้อนอาหารเงี้ยผมก็เลยรีบไปทำ ผมทำที่บังแดดให้เขาด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าผมเอาเลี้ยงข้างนอก นะครับ ไม่ให้มันร้อนมากนะครับ เรามาดูคู่นี้ดีกว่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นแม่จะเป็นไอ้ตาแดงนะครับ โปโล นี่ครับ นี่คู่นี้ครับ พ่อเขาจะเป็นออกฟ้าฟ้าขาวๆผมไม่รู้จักสีนะผมเป็น เลี้ยงใหม่นะครับผมยังไม่ ค่อยรู้มากครับเรื่องนกหงส์หยกนะครับ ก็ตั้งแต่ ซื้อมาเลี้ยงก็ นะครับ เข้าคู่กันแล้วนะครับ ก็จับคู่คู่ใครคู่มันเลย นะครับ คนเลี้ยงก็ปลื้มใจไปครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ